สวัสดีครับ ผมนุ๊กธนดลครับ นี่นะครับผม เช้าวันนี้ก็ได้ถ่ายไว้อีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็เป็นการตรวจเลยเริ่มแรกตื่นขึ้นมาเราตรวจเลย แต่ก็งงๆสักหน่อยโอ้โหโอ้โหมันรัดแขนแน่นมากครับทุกคนดูเคาะเหมือนเหล็กเลยปงเปงปงเปงตรงจังตรงจังปงปังปงปังนี่ครับ อันนี้ก็วัดไข้นะครับผมวัดไข้นะครับวัดไข้ก็วัดความดันปกติแล้ว ก็วัดไข้ วัดไข้ก็ติ๊กตอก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 ปกติหรือเปล่านะ ก็ปกติครับแล้วก็วัดปลายนิ้วก็ปกตินะครับเช้านี้เรามาจัดดอกไม้กันดีกว่ามี พี เอฟ ซี ส่งดอกไม้มาให้สวยมากเลยนะครับ ก็เป็นเช้าที่สดใสอีกหนึ่งวันนะครับถามว่าเหงาไหมโอ้โหตอบได้คำเดียวครับเหงามากครับ ก็เปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนแจกันนะครับผมเอ๊ดอกจริงๆแล้วนี่นุ๊กธนดลก็จะหอมดอกไม้นะครับโอ้โหถ้าทุกคนมองแล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะคิดว่าหอมแต่จริงๆแล้ว ก็หอมครับ <laughs> อ่ะกินข้าวนะครับผมเช้านี้กินข้าวด้วยกันนะครับอาจจะเป็นวีล็อกสั้นๆนะครับถ่ายสั้นๆให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่ก็เป็นข้าวผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นข้าวอะไรน่าจะเป็นคะน้าคะน้าไก่หรือเปล่าเออแล้วก็เป็นต้มจืดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแต่ก็อร่อยนะอาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยนะครับทำเอ่อกินข้าวไปด้วยดูหนังไปด้วยนะครับผมก็ชีวิตนี้มีแค่เราคนเดียว <laughs> อยู่ในห้องนี้มีแค่เราคนเดียวนะครับ อร่อยนะใช้ได้นะนี่อ๋อไม่เออมันเป็นแกงจืดเห็ดบ่วะน่าจะเป็นแกงจืดแกงจืดเห็ดนะครับอ๋ออร่อยมากนี่ครับและอีกหนึ่งสำคัญนะครับผมของเล่นครับผมที่ พี พี เอฟ ซี ส่งมาให้เรานะครับเป็นลูกบอลนะครับลูกบอลที่สูบลมและก็มันก็จะนั่งได้เป็นเป็นลูกบอลให้ออกกำลังกายแหละนะครับแต่ว่าทั้งแกะไปทั้งคิดอยู่นะกูจะสูบยังไงวะอืมนี่ครับผมจะให้ดูนะครับที่ผมถ่ายไว้นะนุกจะให้ดูนะทุกคนดูนี่นะคือมันจะมีจุดหนึ่งเว้ยทุกคนที่นุกเสียบผิดทางเสียบตรงจุดผิดทางไอ้ไอ้ตรงสีแดงเขาไม่ให้เสียบไงคอยดูนะเนี่ยนะนะตอนนี้นุกนุกกำลังเสียบใส่ไอ้สีแดงอยู่นะไอ้ตรงสีแดงเขาไม่ให้เสียบเห็นไหมเนี่ยแล้วนุกไปเสียบใส่สีแดง <laughs> แล้วนุกก็ไปเอาอันนี้ใส่ดากมันพร้อมคือมันไม่เกี่ยวกันเลยดิมันไม่เกี่ยวกันเลยอันอันนี้อันนี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะครับจริงต้องเอาสีแดงไว้ข้างหลังแล้วก็เอาสีขาวไว้เสียบไงนี่ก็จะทั้งยืนยืนสูบเต้นสูบสูบทุกอย่างทุกวิธีทางแต่โคตรเหนื่อยเลยอยากจะบอกพี่ๆทุกคนหลังจากหายโควิดแล้วเนี่ยแล้วเราก็ได้มาเหมือนกับออกกำลังกายไงอืมอ่ะ up up and down up and down ทั้งยืนทั้งนั่งทั้งยืนทั้งนั่งเฮ้ยแล้วสุดท้ายเราก็แต่แต่แต่ นเหนื่อยครับทุกคน เหนื่อยมาก รู้สึกท้อแท้ในชีวิต ในที่สุดเราก็สูบจนเสร็จสูบจนได้นะครับ นี่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เขาก็ส่งมาให้เรา เราก็เอามากอดไว้ แล้วก็นั่งมองว่าวันไหนว่ากูจะได้ออกจากโรงพยาบาล วันไหนว่ากูจะได้ออกไปร้องเพลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ของกูฟังสักที วันไหนว่าที่กูจะได้ทำทุกอย่างเหมือนคนปกติเขาทำให้ทุกคนยิ้ม ทำให้ทุกคนหัวเราะ entertain ทุกคนเหมือนเดิม กลับมาเป็นนุ๊กธนดลคนที่เมื่อทุกคนเห็นแล้วทุกคนต้องยิ้มให้กับนุ๊กธนดล น่าจะอีกไม่นานหรอกมั้ง สวัสดี Day หกครับ